สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้คุณครูตั้นจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่กันนะครับ
นี่คือใบพัด พอมีใบพัดมันก็ต้องคู่กับอะไรครับ ตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้ก็คือมอเตอร์นะครับ หมายเลขที่ ยี่สิบสี่ มอเตอร์ในที่นี้จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ
คำตอบคือ ไฟฉายนั่นเองครับ ถูกต้องแล้ว วันนี้
เราจะต่อวงจรไปตามรูปที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่าอันดับแรกครูตั้นจะต่อถ่านไฟฉายลงไปก่อนครับ กดลงไปเลย โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็จะต่อหลอดไฟลงไปครับ ตามรูปในวงจรเลยนะ ปิดวงจรนั่นเอง ตัวถัดไปนะครับ หลอดไฟนะครับทำหน้าที่เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสงสว่างนั่นเองครับ
ไฟฉายสองก้อนเนี้ยเวลาเราไปเจอในหนังสือ เขาจะเขียนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ นี่เป็นรูปของถ่านไฟฉายสองอันมาต่อกันนะครับสำหรับกล่อง electronic kit ของเราก็จะเป็นวันนี้ครูตั้นจะพาเด็กๆไปต่อวงจรที่สามารถตรวจสอบวัตถุได้ว่าวัตถุนั้นเป็นตัวนำไฟฟ้าหรือฉนวน
ตัวนี้ดีกว่า ฟอยล์อลูมิเนียมดีกว่า ฟอยล์อลูมิเนียมน่าจะเป็นไง ติดเปล่า น่าจะ น่าจะ นี่นำไฟฟ้านะครับ อลูมิเนียมนำไฟฟ้าอยู่แล้วนะ อ่ะ ไว้ฝั่งนี้
นี้นะครับ
เดี๋ยวมันจะต้องไปต่อกับหลอดไฟอีกอันนึง นี่ตรงนี้ เด็กๆจะเห็นว่ามือนี้ มือบนต่อกับมือบน มือล่างต่อกับมือล่าง แบบนี้แหละคือการจับมือกันสองมือเลยของอุปกรณ์สองตัว หลอด แอล อี ดี จับมือกับหลอดไฟ ซึ่งจับมือกันสองมือเลย เห็นไหม มือบนมือล่าง ยังไม่พอ ถ้าขนานกับมอเตอร์ด้วยนะครับ ขนานกับมอเตอร์ด้วย นี่ มือบนก็จับกับมือบนของมอเตอร์ มือล่างก็จับกับมือล่างของมอเตอร์ แบบนี้แหละ คือการต่อแบบขนาน จับมือกันสองมือเลย ทั้งมือบนและมือล่างทั้งคู่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ได้ ห้าจุดหนึ่งเก้า โวลต์ เห็นไหม มันลดลงไปเมื่อกี้นี้ ห้าจุดหนึ่งเก้า โวลต์ ที่แบตเตอรี่จ่ายไปให้หลอดไฟ แอล อี ดี หลอดไฟ แอล อี ดี ก็ได้รับมา ห้าจุดหนึ่งเก้า โวลต์ เลย โดยที่แบ่งให้แรงดันตัวบนเป็น สองจุดหกหนึ่ง โวลต์ และแรงดันไฟฟ้าตัวล่างเป็น สองจุดห้าแปด โวลต์ นะครับ
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ครูตั้นจะพาเด็กๆไปฝึกต่อวงจรผ่าน circuit diagram กันนะครับ เอ๊ะ circuit diagram คืออะไร circuit diagram นะครับ ก็คือแผนภาพวงจรไฟฟ้านั่นเอง ในคู่มือของเรานะครับเด็กๆ ถ้าเด็กๆสังเกตนะครับ มันจะมีรูปทั้งสองแบบนี้อยู่นะครับ จะไปต่อวงจรกันหลายวงจรเลยนะ และในแต่ละวงจรครูตั้นก็จะอธิบายเสริมความรู้ให้กับเด็กๆว่าผลลัพธ์ที่ออกมาทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ
เด็กๆครับครูตั้นให้ทายว่าหมายเลขสวิตช์สิบสี่กับหมายเลขสวิตช์สิบห้าใครเป็นสวิตช์ที่ใช้ควบคุมวงจรนี้ครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกทายถูกไหมเอ่ยเอ้าอยากรู้ลองกดดูดีกว่าครูตั้นกดหมายเลขสิบสี่นะครับปึ๊บ ไม่มีอะไรทำงานเลยแสดงว่าหมายเลขสิบสี่ไม่ใช่สวิตช์ควบคุมวงจรครับสวิตช์ควบคุมวงจรคือหมายเลขสิบห้านั่นเองลองเลื่อนดูครับปึ๊บ โอ้ ปรากฏว่าหลอดไฟติดแล้วอ้าวเดี๋ยวครูตั้นอธิบายให้ฟังก่อนดีกว่า เด็กๆครับพอเราเลื่อนสวิตช์สิบห้าปุ๊บนะวงจรมันจะครบแบบนี้ครับกระแสไฟฟ้าวิ่งมาจากขั้วบวก วิ่งมาปุ๊บถึงตรงนี้ผ่านหลอดไฟ ปุ๊บ แล้วก็วิ่งตามสายไฟไปผ่านสวิตช์เข้าขั้วลบครบวงจรของหลอดไฟครับแต่กระแสไฟฟ้ายังไม่ไหลไปมอเตอร์นะเพราะสวิตช์ตัวนี้เป็นตัวควบคุมการทำงานของมอเตอร์ครับ
หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนใจ ทักมาที่ inbox แฟนเพจชิน กิตติศักดิ์ได้เลยนะครับ